นายทศพล เผื่อนอุดม นายอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี พร้อมด้วยนางสาวกุลวลี นพอมรบดี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต1จังหวัดราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ ตรวจเยี่ยมการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มในพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองกลางนา โดยมีแพทย์พยาบาลจากโรงพยาบาลค่ายภาณุรังสีมาดำเนินการฉีดให้แก่ประชาชน ที่วัดบางกระตำบลหนองกลางนา ซึ่งอยู่ติดริมแม่น้ำแม่กลอง โดยมีปลัดอบต.หนองกลางนา พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ได้คอยอำนวยความสะดวก โดยวันนี้นางสาวกุลวลี นพอมรบดี ได้นำน้ำดื่มมาบริการมอบให้แก่ประชาชนระหว่างการฉีดวัคซีนด้วย ทางด้านนายทศพล เผื่อนอุดม นายอำเภอเมืองเปิดเผยว่าสถานการณ์โควิด -19 ในเขตเมืองราชบุรีนั้นดีขึ้น ตัวเลขผู้ติดเชื้อจากเดิมที่มีจำนวน 300-400 รายต่อวันนั้น ลดลงมาต่ำกว่า 100 ราย ทำให้ตัวเลขรวมของจังหวัดนั้นดีขึ้น ต้องยอมรับว่าอำเภอเมืองเป็นเขตชุมชนเมืองจะมีคนจำนวนมาก วันนี้ตัวแปรที่ทำให้สถานการณ์ดีขึ้นนั้น จะมีปัจจัยแรกเป็นประชาชนที่พอมีความรู้ความเข้าใจที่จะอยู่กับโรคได้ดีขึ้น เข้าใจในเรื่องการใส่หน้ากากอนามัย การรักษาระยะห่าง ให้ความร่วมมือการจัดกิจกรรมพอสมควร ส่วนเรื่องวัคซีนอำเภอเมืองราชบุรีมีการฉีดวัคซีนไปแล้วกว่า 70% ประกอบกับท้องถิ่นต่างๆได้นำเข้าวัคซีนมา ทำให้ตัวเลขวัคซีนเพิ่มขึ้น รวมทั้งโรงงานต่างๆที่มีศักยภาพ ก็นำวัคซีนเข้ามาเช่นกัน ทำให้มีการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่โดยวัคซีนจำนวนมาก ซึ่งเป้าหมายของรัฐบาลที่วางไว้ว่าอยากให้อำเภอ หรือจังหวัดมีการฉีดวัคซีนที่ 70% ภายในเดือนตุลาคมนั้น พื้นที่อำเภอเมืองเกินเป้าหมายไปแล้ว โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยง 608 อายุ 60 ปี 8 กลุ่มโรค น่าจะเกือบ 95% แล้ว
ครับสถานการณ์ของโควิด -19 ในเขตอำเภอเมืองราชบุรีดีขึ้นครับ ก็ตัวเลขผู้ติดเชื้อจากเดิมเนี่ยมีจำนวน 300-400 นะฮะลดลงมาต่ำร้อยแล้วเป็นหลักสิบ หลักสิบมาเกือบสัปดาห์แล้วครับ ก็ทำให้ตัวเลขรวมของจังหวัดราชบุรีดีขึ้นด้วย ต้องยอมรับว่าอำเภอเมืองเนี่ยมันเป็นเขตชุมชนเมือง นะครับมันก็จะมีคนจำนวนมาก วันนี้ตัวแปรที่ทำให้สถานการณ์ดีขึ้นเนี่ยมันก็จะมีอยู่ 2-3 ปัจจัย ปัจจัยแรกก็คือพี่น้องประชาชนเนี่ยเรามีความรู้ความเข้าใจในการที่จะอยู่กับมันได้ดีขึ้น นะครับที่เขาเรียกว่า Smart Control and Living COVID-19 ตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้บอกนะครับ คือประชาชนเข้าใจเรื่องแมสเรื่องแอลกอฮอล์เรื่องการรักษาระยะห่าง ให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมพอสมควรนะพอสมควรก็ดีพอประมาณ นะครับประกอบกับโรงงานอุตสาหกรรมและภาคส่วนต่างๆเข้ามามีส่วนร่วมกันมาก นะครับมีการจัดพื้นที่สำหรับที่จะดูแลผู้ป่วยโควิดในโรงงานของตัวเอง ในตลาดมีการคัดกรองเชิงรุกมากขึ้นชุมชนก็มีการคัดกรองเชิงรุก ประกอบกับ ATK มีราคาถูกลงการตรวจหาเชื้อ ผู้ที่ติดเชื้อมันง่ายขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็แยกคนได้ดีขึ้น อันนี้ก็เป็นปัจจัยบวกนะฮะประการที่1ประการที่2ก็คือเรื่องของ เตียงนอนของผู้ป่วยโควิด อำเภอเมืองราชบุรีมีเยอะมาก โรงพยาบาลหลักเรามีถึง4โรงพยาบาล เรามีเตียงในโรงพยาบาลหลักเกือบ500เตียง เรามีโรงพยาบาลสนามถึง5โรงพยาบาลสนาม มีเตียงอยู่เกือบ 1,400 เตียง เราขอความร่วมมือโรงงานอุตสาหกรรมที่มีคนงาน 1,000 คนขึ้น จัดเตียง 10% สำหรับตรวจหาเชื้อเจอแล้วก็แยกให้เร็ว นะครับแล้วก็รักษา เรามีเกือบ 1,500 เตียงเหมือนกัน 1,000 กว่าเตียง เรามีเขาเรียกว่าในชุมชนเนี่ยผู้บริหารท้องถิ่นผู้นำชุมชนร่วมกันจัดตั้งศูนย์พักคอยหรือที่เขาเรียกว่า CI Community Isolation เนี่ยนะครับ อีกเกือบ900หรือ 1,000 เตียงมี15แห่งจาก22ตำบล ไอ้ปัจจัยเหล่านี้นะฮะคือทำให้โครงสร้างพื้นฐานทางสาธารณสุขของอำเภอเมืองเราเนี่ย มันมีเตียงรองรับเกือบ 3,000 ถึง 4,000 เตียงอ่ะพูดง่ายๆ เราสามารถที่จะคัดกรองเชิงรุก หาผู้ติดเชื้อแล้วแยกเพื่อไม่ให้ปะปนกับคนปกติได้อย่างมีประสิทธิภาพขึ้นการบริหารสถานการณ์ง่ายขึ้น ไม่มีผู้ป่วยผู้ติดเชื้อที่จะไปปะปนไปนอนข้างถนนไปอะไรหนังแน่นอน 100% นะครับเพราะว่าพื้นฐานเราค่อนข้างแน่นปึ๊กเลย ที่สำคัญแล้วก็ประการสุดท้ายก็คือวัคซีน นะครับ อำเภอเมืองราชบุรีเนี่ยนะครับ เรามีการฉีดวัคซีนไปเยอะมากเลย นะครับ ตัวเลขผู้ฉีดวัคซีนของเราเนี่ยเรามีคนประชากรประมาณ 200,000 เราผมคาดว่าเข็มหนึ่งนะฮะไปที่ 70% แล้ว คือฉีดภายในเนี่ย50 กว่าตัวเลขของโรงพยาบาลนะครับ ประกอบกับท้องถิ่นต่างๆอย่างวันนี้ นะครับมีการ ไปนำเข้าวัคซีนมาด้วยตัวเองจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ก็ทำให้มีตัวเลขวัคซีนเพิ่มขึ้น โรงงานอุตสาหกรรมต่างๆที่มีศักยภาพก็ไปเอาวัคซีนเข้ามานะครับหลายภาคส่วนร่วมด้วยช่วยกันนะครับท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ไปนำเสนอสภาพปัญหาความต้องการนะครับต่างๆเหล่านี้ทำให้มี การสร้างภูมิคุ้มกันหมู่โดยวัคซีนเนี่ยจำนวนมากในเขตอำเภอเมืองเข็ม2เนี่ยเราก็ไปเกือบ 50% แล้ว ดังนั้นเป้าหมายของรัฐบาลที่วางไว้ว่าอยากให้อำเภอหรือจังหวัดเนี่ยนะครับมีการฉีดวัคซีนไปที่ 70% ภายในเดือนตุลาเนี่ย อำเภอเมืองเราไปแล้ว เราเกินเป้าไปแล้ว โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยง 608 อายุ 68 กลุ่มโรค น่าจะเกือบ 95% ขึ้นแหละเกือบ 100% เต็ม ดังนั้นปัจจัยเสี่ยงต่างๆเราไม่มีแล้วนะครับทำให้การบริหารสถานการณ์โควิดในเขตอำเภอเมืองมันง่ายขึ้นมากผมขอใช้คำนี้เลย เรา สามารถวิเคราะห์หรือประเมินสถานการณ์ในอนาคตได้ว่า น่าจะเบาลงแล้วก็น่าจะดีขึ้น ปลายปีนี้น่าจะมีข่าวดีเราน่าจะก็จำเป็นที่จะเมื่อสถานการณ์ตัวเลขต่างๆมันชี้ชัดออกมาแบบนี้ การเปิดเมือง การเปิดเศรษฐกิจนะเพื่อให้ความสุขปากท้องเศรษฐกิจเรากลับมาเดินได้เนี่ยมันก็ต้องมีการพิจารณากันในเร็ววันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมอยากจะสรุปให้ทราบครับ
MG ก้องกังวานราชบุรี โชว์รูมและศูนย์บริการมาตรฐานแห่งแรกในจังหวัดราชบุรี พร้อมศูนย์ซ่อมสีและตัวถังครบวงจร ให้คุณได้มากกว่า